กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่เราได้รับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกับพวกเขาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาออกไม้เลยนะครับผม มาคนเดียวนะครับมื้อนี้ มากับเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ ใส่เจ้า เอฟ สิบหก เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับต้นเทียมก็อยู่ใกล้ๆนี้นะครับผม จังมารอลุ้นน้ำกันนะครับผม โอ้เห็นนกบินอยู่นะครับ มีนกบินอยู่นะครับ มีเมื่อกี้ มีนกบินออกจากต้นนี้นะครับ ไปเกาะอยู่ต้นดูต้นนั้นนะครับ อ้าวโผลแล้วอู้หลักเกือบหลุด เอา ก็ที่บ่ได้บอกระยะห่างนะครับผม เดี๋ยวจะหาหม่องหลบจังมารอลุ้นนำกันนะครับผม ว่าจะ เอฟ สิบหก จะหมานบ่สำหรับหลักแหลกของมือนี้นะครับผม โอเคแล้วครับผมพี่น้องอาจารย์ จัดไปครับผม นกมาแล้วบ่ ไปครับเดี๋ยวหาหม่องหลบก่อนนะครับผม ตอนนี้มีนก ลงหาเจ้า เอ็ม สิบหก นะครับ เอา เอฟ สิบหก คู่ครับ จังมาเราลุ้นมันครับผม เอานกปลาคู่ต่อครับ เสียงหน่อยๆครับนกปลาเสียงหน่อย นกปลาเสียงหน่อยนะครับผม ลักเงาใส่ขึ้นเก่าลักนะครับ มันคืนเก่าลักจะชัดบ่นะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวมันไปลุ้นกันได้เลยครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสียงเล็กๆจิ๊ดจิ๊ด มาแบบโบเถียงเลยนะครับ มาตีตะไลมาแบบ โบเถียงนะครับหลวงเลยนะครับ เอฟ สิบหก จัดแล้วนะครับผม มันหมานครับ เดี๋ยวปิดกล่อง ปิดกล่องตัวนี้แป๊บนึงครับ สุดยอดครับ เอฟ สิบหก จัดแล้ว ลักแหลกแหกมัน เดี๋ยวไปชมตัวเฉลยน้ำกันนะครับ อืม ใช่ละ ขึ้นมันสายเสื่องนะครับผม เต็มคอครับสองขางเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นขึ้นเก่าลักนะครับโอ้ เก้าลัก เก้าลักก็จัดได้นะครับ ขึ้นมันสายเสื่องนะครับจัดให้นะครับ <coughs> นี่ครับ ตัวเฉลย เสียงหน่อยครับเสียงน้อยเสียงหลับแสบนะครับ บุย ขลุ่มขลุ่มบ่หูนะครับมัน บ่เถียงนะครับ เขามาหอดตีไตรมากกับหลวงเลยนะครับ นี่ครับมันจับอยู่เทิงนี้ประมาณสองนาทีครับ แต่กระบ่เถียงบ่ยังโดดไปโดดมา หลวงเลยนะครับผม โอเคครับ เอฟ สิบหก จัดให้นะ เอฟ สิบหก นี่มันบ่คู่เฉลยนะครับผม ก็เลยบ่ได้เอาใส่ โอเคครับขออนุญาตเก็บนกนะครับผม มันแล้วครับมันแล้วเดี๋ยวไปชม ลักต่อไปน้ำกันนะครับ ครับผมพี่น้องอาจารย์ เราก็เดินทางมาหอดไม้ที่สองแล้วนะครับผม เราใส่เจ้า เอฟ สิบหก ไว้นี้นะครับผม นกขันไหลอยู่ครับ นี่ครับต้นเทียมนะครับผม ต้นตะแบงนะครับ เสียงนกเขาขันแตกจากๆอยู่ แต่บ่รู้ว่าจะมาโตมาเถียงบ่จะสู่บ่นะครับผม โอเคแล้วครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตหาหมองลบนะครับผม จังมารอลุ้นกันเลยนะครับ จัดไปครับผม ครับผม โมมานะครับ สำหรับไม้ที่สองครับนกหลายนะครับนี่ มาหอดแค่ต้นนี้ครับเสียงไง คู่กะกากครับโมมาเขาต้นรวมต้นเทียมนะครับ มีตัวหนึ่งตีตัวไรอยู่ต้นนี้นะครับ กับโมมากัน นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ กับโมมา เดี๋ยวเราจะยับไปใส่แถวนี้นะครับ แต่ผมจะมาบอกกันเขายับไปหามันจะหนีไปไกลเหลือยบ่ โอเคครับเดี๋ยวขอย้ายนกนะครับผม จะไปหามุมหมองใส่แต่บ่มีเขาก็จะย้ายไปหมองไม่เลยนะครับ ไปเบิ่งก่อนจะมีหมองใส่บ่อยู่หัน ส่งหาวๆนะครับสองกุกหัน โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเขาอยากเก็บนกใหญ่มองนะครับ ครับผมพี่น้องอาจารย์ หาหมองใส่บ่มีนะครับผม มันห่อนแดดแห้งนะครับ เขาก็น่าจะได้แต้มเดียวแหละครับผม สำหรับเสาร์นี้นะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับผม เพราะว่าแดดห่อนหาห่มใส่หยากแห้งตอนนี้ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผม ขึ้นมันมันนะครับเราก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม หรือว่าจะเป็นนกฝึกนกตอนะครับเราก็มีแบ่ง ให้โทรกิ้งกลางกันแล้วเก็บกันเข้ามานะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมพี่น้องอาจารย์ มาคนเดียวมันก็วังเวงเนี่ยนะครับ ใส่เนี่ยวันนี้เนี่ยก็ หงวกใส่หงวกหัวบ่มีนกบ่มีนี่ก็หาอะไรแต่อยากเมื่อนะครับ บ่คือมากับหมู่เด้มีแต่ดันหน้าอย่างเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะครับ คือเก่าคือเดิม จะถิ่มท้ายกันไปด้วยคลิปของเจ้า เอฟ สิบหก นะครับผม ก็โทรเข้ามาอย่าลืมนะครับ โทรมาบอกมาจากันนะครับผม ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะครับผมบ่ซื้อบ่หาบ่ได้ว่ากันนะครับผมสำหรับคืน คืนชุดสิบห้าลักนะครับผม ขันหัวเดียวสองร้อยสามสิบรวมทรงนะครับผมถ้าสองหัวนี่สี่ร้อยรวมทรงนะครับผม ถ้าสองถ้าหัวเดียวเขาจะคิดค่าส่งสามสิบบาทนะครับผมชุดสิบห้าลักนะครับผม ขึ้นมานสายเซิงเขานะครับ โอเคแล้วครับผมพี่น้องอาจารย์ สายเซิงของเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องนะครับผมไปณโอกาสนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ฝากติดตามในเด้อพี่น้องอาจารย์ทุกท่านไปชมคลิปต้องเจ้า เอฟ สิบหก กันได้เลยนะครับผม จดจวด มาแบบบดยังเลยครับ มามีอะไรมาแบบ บดยังนะครับหลวงเลยนะครับ เอฟ สิบหกจัดแล้วนะครับผม มันมันครับ เดี๋ยวปิดกล่อง ปิดกล่องตัวนี้แป๊บนึงครับ สุดยอดครับ เอฟ สิบหกจัดแล้ว อาแตกแหกมัน